เงินช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาท ตามโครงการครอบครัวอุปถัมภ์นะครับ ผู้ที่เป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุอาจจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติก็ได้ แต่มีการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุจริงนะครับ ยื่นขอรับเงินช่วยเหลือนี้ได้นะครับ ก็อาจจะได้เดือนละ 2,000 บาท หรือเดือนละ 3,000 บาท ตามที่ทางเจ้าหน้าที่จะพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุที่ยากลำบากนะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปติดต่อลงทะเบียนรับเงินได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือศูนย์จัดสวัสดิการผู้สูงอายุที่มีอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือสถานที่ที่มีการประกาศให้เป็นจุดรับลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลือครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาในการพิจารณาของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็บางคนอาจจะผ่านเกณฑ์ บางคนอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ฝากกันไว้เป็นเงินช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุ